มื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมานะครับที่ห้องประชุมโรงเรียนตะโหมดอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุง ดร.นาทีรัชกิจประการประธานที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานการมอบอุปกรณ์กีฬาและของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาให้แก่โรงเรียนตะโหมดโดยมีนายสมพรสุวรรณรัตน์สจพัทลุงเขตอำเภอป่าบอนนะครับได้นำอุปกรณ์กีฬาดังกล่าวไปให้กับกลุ่มเยาวชนประชาชนในท้องที่หมู่หนึ่ง สอง และก็เจ็ดนะครับตำบลป่าบอนและหมู่สองตำบลวังใหม่อำเภอป่าบอนต่อไปโดยมีนายสุรัตน์จริยโยธินนะครับท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพัทลุงและนางเพียงใจช่วยพันธ์นะครับผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดพัทลุงเข้าร่วมด้วยสำหรับโรงเรียนตะโหมดนั้นนะครับได้มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หกซึ่งโรงเรียนดังกล่าวนะครับนอกเหนือจะมีความโดดเด่นด้านวิชาการแล้วยังมีชื่อเสียงในด้านการกีฬาประเภทต่างๆมาอย่างต่อเนื่องครับโดยเฉพาะกีฬาฟุตบอลซอฟต์บอลนะครับโดยในปีนี้ทางโรงเรียนสามารถคว้ารางวัลกีฬาซอฟต์บอลในระดับประเทศอีกด้วยนะครับ
ทางด้านดรนาทีรัชกิจประการที่ประธานที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีนะคะท่านก็กล่าวว่ากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการสนับสนุนส่งเสริมด้านศักยภาพการเล่นกีฬาเพื่อก้าวขึ้นสู่กีฬาอาชีพอย่างจริงจังและต่อเนื่องค่ะ สำหรับที่จังหวัดพัทลุงเองอดีตที่ผ่านมามีชื่อเสียงโด่งดังมากนะคะทางด้านการแข่งขันวิ่งในระดับประเทศจึงขอให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายเนี่ยให้การสนับสนุนส่งเสริมนักกีฬาประเภทดังกล่าวไปพร้อมกับกีฬาประเภทอื่นๆด้วยในขณะเดียวกันทางกระทรวงเองก็จะยังให้ความสำคัญในการเล่นกีฬาเช่นกันโดยเฉพาะกีฬาประจำชาติไทยนั่นก็คือกีฬามวยไทยนั่นเองค่ะซึ่งขณะนี้ทางกระทรวงได้นำพรบกีฬามวยมาให้การสนับสนุนส่งเสริมกีฬามวยไทยเพื่อก้าวขึ้นสู่กีฬาอาชีพอย่างจริงจังผู้ที่สนใจนะคะสามารถติดต่อขอสนับสนุนอุปกรณ์การเล่นกีฬาได้ที่การท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพัทลุงและสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดพัทลุงได้เช่นกันค่ะ
ใช่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะครับที่นำอุปกรณ์กีฬาไปมอบให้กับเด็กนักเรียนที่เขาต้องการความช่วยเหลือนะครับเฉพาะโรงเรียนที่เด็ดโดดเด่นด้านกีฬาแบบนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ